สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผมพาทุกท่านมาที่ ร้านอาหารครัวแม่ส้มเกลี้ยงครับ จะมาทานอาหารกันอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปรับประทานอาหารกันครับ สองโซนครับข้างบนกับด้านล่าง เดี๋ยวเราจะเข้าไป โอ้บรรยากาศดีครับ มีชั้นบนด้วย ชั้นล่างชั้นบน เดี๋ยวผมจะขึ้นไปชั้นบนครับ บรรยากาศ น่านั่ง
ไม่น่าเปิด
ไปขึ้นไปเลยขึ้นนี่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 ขึ้นนี่
ไม่ไม่
บรรยากาศข้างบนน่านั่ง โอ้ มองเห็นโดยรอบๆ ดูวิวแม่น้ำบางปะกงครับ โอ้เรือกำลังมาเลย แม่น้ำ บรรยากาศดีข้างข้างบน
ซื้อโยไม่ได้ซื้อยา
ตอนนี้นั่งอยู่ข้างบนรอสั่งอาหารครับ รอรับประทานอาหาร บรรยากาศดี อาหารมาแล้วครับ ส้มตำตำมะม่วง
อ่ะเอาเลย
มาแล้วครับปลากระพงราดน้ำปลา
หน้าขาค่ะ
เฮ้ยเป็นน้ำปลา
ก็ดูที่ร้อนนะ
แล้วเดี๋ยว
จิ้มอะไร
ประกันปึ้ง
รู้เติมไหมไม่เติม
เดี๋ยวไปเร็วไปหลัง บัตร ถึง เออเขาเออเขากินแล้วอยากกินมั่ง
กินเป็นลูกกิน
เดี๋ยวนะอยากกินไปคนเดียวเลย
เอาเลย
อยากกินไปคนเดียวเลย
ลุยเลย
ถ่ายรูปไหมลูกถ่ายรูปไหม
ทุกสิ่งทุกอย่างก็หมดเรียบร้อยครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปช่องเสือน้อยมังกรน้อย อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ สวัสดีครับ
นี่นะลูกเขามันจะปิว